นี่คือรสชาติแรกของกรุงเทพ ณ มหานครที่มีตึกระฟ้า ทอดเงาลงบนวัดวาอารามที่มีอายุนับร้อยปี ที่ซึ่งมีสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ ยังคงไหลผ่านวิถีชีวิตที่ทันสมัยไปด้วย เมื่อเจดและเดฟซึ่งเป็นคู่รักมาจากออนทาริโอแคนาดา และในตอนนี้พวกเขามาถึงกรุงเทพกันแล้ว เมืองหลวงของประเทศไทยนั้นคึกคักวุ่นวายและมีสีสันที่น่าหลงใหลไม่รู้จบ ทั้งสองคนอยากเห็นตัวเงินตัวทองที่อยู่ใจกลางเมือง และอยากล่องเรือเฟอร์รี่ชมวัดและตึกระฟ้าไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา และจะไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สุดของประเทศด้วย และต่อมาพวกเขาจะไปกินอาหารกัน เมื่อเข้าไปภายในร้านทั้งสองคนได้สั่งกาแฟและขนมปังมากิน ส่วนอาหารสมูทตี้ของเธอนั้นก็อร่อยมากๆเลย หลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเขาบอกว่าร้านคาเฟ่อาหารที่นี่ ราคาอาหารมื้อนี้อยู่ที่ 45 ดอลลาร์แคนาดา หรือราคาจานละ 300 บาท ส่วนกาแฟอยู่ที่แก้วละ 120-140 บาท รวมแล้วราคาอยู่ที่ 1,000 บาท และต่อมาเดฟบอกว่า จะเดินไปที่สวนสาธารณะแทนการนั่งแกร็บไป เมื่อทั้งสองคนมาถึงสวนลุมพินีกันแล้ว ที่นี่เป็นสวนสาธารณะที่กว้างใหญ่ และเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของใจกลางกรุงเทพเลย จะเห็นได้ว่าเมื่อเดินออกมาจากถนนที่วุ่นวาย และเข้ามาในสวนแห่งนี้ มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย ที่นี่เงียบสงบและมีต้นไม้ให้ความร่มเงาอยู่มากมาย จะมีเสียงนกและน้ำพุ และมีทะเลสาบที่ใหญ่อีกด้วย ซึ่งตรงบริเวณนี้จะมีเรือให้พายและปั่นเล่นได้ เธอได้บอกว่าในสวนแห่งนี้ จะมีตัวเงินตัวทองอยู่ที่นี่ด้วย เธอรู้สึกแปลกใจที่ตัวเงินตัวทองนั้น อาศัยอยู่ในใจกลางกรุงเทพในสวนแห่งนี้ และเช้าในวันถัดไปเมื่อเขาได้ค้นหาจากในโซเชียล ก็เจอร้านบาร์เบอร์แห่งหนึ่ง ที่รับเล็มเคราในราคา 300 บาท และมีคนเข้ามารีวิวแต่สิ่งดีๆด้วย เมื่อเขาเข้าไปภายในร้าน ทางร้านได้โกนหนวดให้เขานั้นอย่างปราณีต ทำให้เขานั้นดูหล่อขึ้นมาทันที มันดูเนียบและดูดีมาก ราคาเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นเอง เขาได้ชมช่างคนนี้ด้วยว่า ช่างที่ทำให้เขานั้นใจดีมากเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็มากินอาหาร ทั้งสองคนได้สั่งผัดไทยมากิน และต่อมาทั้งคู่ก็ไปที่ท่าเรือข้ามฟาก เดฟบอกว่าสถานที่ที่พวกเขาอยากไปนั้น จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่มาก ซึ่งบริเวณนั้นไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถไฟที่วิ่งผ่านเลย แต่ก็มีเรือข้ามฟากที่ไปถึง โดยตั๋วเรือเที่ยวเดียว2คนราคาอยู่ที่ 42 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกดี เมื่อทั้งสองคนลงเรือมาแล้ว เรือนี้มาทุกๆ 15 นาที เพียงแค่ล่องไปตามแม่น้ำ คุณก็จะได้เห็นบรรยากาศทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเลย ซึ่งการเดินทางวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ถูกมากด้วย เมื่อทั้งคู่ขึ้นจากเรือมาแล้ว และจะไปชมพระพุทธไสยาสน์ ซึ่งเดินไปเพียงแค่30วินาทีก็ถึงแล้ว เจสบอกว่าถ้าเกิดคุณแต่งตัวไม่เรียบร้อย คุณสามารถเช่าผ้าคลุมหรือผ้าพันคอ เพื่อปกปิดไหล่และเข่าได้ด้วย เธอก็เลยเดินไปเลือกที่ร้าน แล้วก็ได้ผ้าคลุมมาในราคาผืนละ100 บาท ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะเสียเงินไปแล้ว ซึ่งผ้าผืนนี้จะใส่เข้าไปในวัดทุกแห่งทุกสถานที่ต่ออีกได้ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในวัดโพแล้ว และจะเข้าไปชมพระพุทธไสยาสน์ จะต้องถอดรองเท้าและหมวกใส่ในถุงใบนี้ที่ทางวัดจัดไว้แล้ว โดยพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพ นับว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ และต่อมาทั้งคู่ก็มาซื้อเครื่องดื่ม เจสบอกว่าดีนะที่มีเครื่องดื่มขายอยู่ที่นี่ด้วย เพราะเครื่องดื่มนั้นมันจำเป็นมากที่สุดเลย เครื่องดื่มนี้ราคาเพียง 2.50 ดอลลาร์แคนาดาหรือราคา 60 บาท มันเป็นเครื่องดื่มสตรอเบอรี่ เธอบอกว่า วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษเลย เมื่อดื่มเข้าไปทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากนั้นพวกเขาก็มาที่พระบรมมหาราชวัง ทั้งสองคนจึงแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าไป ราคาค่าตั๋วอยู่ที่คนละ500 บาท และวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั้นหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้ว ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง และมาต่อกันที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาเดินกันที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อคลายร้อน เจสบอกว่าตอนนี้4 ทุ่มแล้ว พวกเขาได้นั่งแกร็บจากพระบรมมหาราชวัง มาที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์รถติดมากเลย ใช้เวลาเดินทางมากกว่า1 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่ แต่ยังไงก็ตามเมื่อมาถึงห้างแล้ว ต้องหาอะไรกินที่ศูนย์อาหารกันหน่อย แล้วค่อยไปดูหนังกันต่อ เธอบอกว่าหลังจากที่อยู่ข้างนอกท่ามกลางความร้อนมานานมาก และต้องไปหาสถานที่เย็นๆอยู่ มันทำให้ผ่อนคลายไปได้มากเลย เดฟได้บอกว่าหากคุณไม่แน่ใจว่าจะไปไหน คุณก็แวะมาที่ห้างได้ เพราะที่ห้างนั้นมีแอร์ทำให้เย็นสบายขึ้นอีกด้วย และในตอนสุดท้ายเจสได้บอกว่า การที่ได้มากรุงเทพก็ทำให้ทั้งสองคน ได้มาสัมผัสประสบการณ์ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ได้มาเห็นวัด และได้ล่องเรือในแม่น้ำและยังได้เห็นตัวเงินตัวทองด้วย ซึ่งเรื่องราวการผจญภัยในกรุงเทพ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยสีสันและความแตกต่าง ทั้งความสงบงดงามของวัดวาอาราม ที่ตัดกับความวุ่นวายของเมืองใหญ่ที่ไม่มีวันหลับไหล ทำให้ทั้งคู่รู้สึกประทับใจกับเมืองนี้มากๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็น ของคนที่เข้ามาดูกันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ดูสะอาดทุกแห่งเลย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า สวยมากโดยเฉพาะสถาปัตยกรรมและสวนสาธารณะ แต่อากาศร้อนเกินไปสำหรับฉัน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ประเทศไทยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ราคาที่คุณจ่ายสำหรับมื้ออาหารและกาแฟ ในย่านที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ ราคาจะแพงกว่าตามร้านอาหารทั่วไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ